Until I overflow.
แวมไพร์มีปีกเหรอ ไม่เคยพบมาก่อน
ฮึมถึงกับอึ้งไปเลยหรือ แต่ก็สายไปแล้ว เจ้าต้องตายที่นี่แหละ
ไวเกินไป แค่ปัดป้องก็ยังแทบไม่พ้น
ถึงกับยืนทึ่งก้าวไม่ออกเลยหรือ คิดว่าของพันนั้นน่ะจะทำอะไรข้าได้หรือไง จะฆ่าเจ้าน่ะมันง่ายแต่ข้าจะค่อยๆเฉือนเนื้อเจ้าทีละเล็กทีละน้อยละกัน
อย่างนี้แย่แน่ต้องลดความเร็วมันลงบ้าง
โอ้ยยังคิดจะสู้อีกเหรอ อย่างนี้สิถึงจะสนุก ดูไม้เดิมๆทั้งที่ไม่ได้ผลก็ยังจะ ระเบิดแสงงั้นเหรอ อุ๊บ เบือนฉมวกงั้นหรือเข้าใจคิดนี่แต่ว่าไม่มีทางซะหรอก ก็บอกแล้วไงว่าเปล่าประโยชน์ยังดื้อด้านอยู่อีก
นั่นแหละ ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบสาม หลังจากนั้นหกสิบปีเกิดภูเขาไฟระเบิดในหุบเขาทางตอนใต้ เขม่ากำมะถัน ทำให้เกิดฝนกรดปกคลุมไปทั่วบริเวณ ส่งผลให้โครงสร้างหลังคาเสียหายเปราะบาง แล้วคิดว่าแค่นี้จะจัดการฉันได้หรือไง ก็ไม่ แค่พิษของกระสุนเงินเนี่ย จะค่อยๆทรมานเจ้าจนตาย แต่ถ้าเจ้ายอมสำนึกผิดแล้วล่ะก็ ข้าจะช่วยเอาลิ่มตอกให้เจ้าจนพ้นความทรมาน
ก่อนนั้น ข้ามีเรื่องที่ต้องบอกเจ้า
ร่างกายขยับไม่ได้
สิ่งหนึ่งที่เจ้าควรรู้ไว้ ข้าน่ะไม่ใช่แวมไพร์
หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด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  ตีลังกากดกระดิ่ง กดกันรัวๆสำหรับคนที่ทำทั้งสองอย่างนี้นะครับ ขอให้สวยรวยหล่อ กดไลค์ด้วย มีไลค์น้อยชิบหาย